สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผม
กินข้าวกับยัง กำลังจีหนังอยู่
เออ ป๊าด คือได้คู่นั่ง
โธ
เคียงข้างแท้น้อเนาะ
่
อืม พูดแล้ว
อีปาย
ผู้ใด
มึงก็จะเฮ็ดผู้ให้หลายนาเนี่ย
ไผว่าไปผู้ให้
แต่ต้นทุนก็มันก็ผู้ให้อยู่แล้วแหม่
โอ้ย
น่าจะได้จะบ่มีกำไรจังเม็ด
ใส่กำไล
มีแต่
<laughs>
มีแต่สายสิญจน์
หาจะ หาจะได้จะเป็นตะมึงกว่าหนาแม่คน
ขามันจั่งใด นั่งดีดีขากางเกงนั่นน่ะ อืม อย่าให้มันเติง แม่นหยังอะ ชนะเกมอีกแล้ว ได้จักบาททิปมื้อคืนนี้
เพิ่นว่า ระวังคิดว่า คล้องแล้ว คอยมาดอก
เออ
บ่มื้อใดกับวันหนึ่ง ที่มึงเผลอ ไอ้แท้
อุ้ยในแต่หูยังบ่ทันออกอยู่
แปดสิบ
เออ เออกระเป๋าหักคอออกแน่
อัน เพลงหยังเกาะเขาสิให้ร้องอีก
คนดี
เอ้อ มีเพลงใด
เพลง
มีเพลงให้ร้องมาใหม่อยู่บ่ โชว์ใหม่
ฮะ
โอ้ มื้อคืนนี่เดี่ยวผู้เดียวเลยบ่มื้อคืนนี่
ละอมละรวยมามาหาละรวยผู้กะเตงโน
บ่ เพลงหยัง
ใจแปลง
เพลงร้องในรายการคืนนี้รายการโชว์นั่น
เลี้ยวโตไปตามลม
เพลงอิหยังวะ
อมกระตาลิ้นทองของสมมาปะโทดม
บ่มีเดียวเดะพ่อ
บ่ได้ร้องเดี่ยวบ่
ไว้
แม่น
ตรงเข้าไปในมอเลยเพราะว่า
เพลงอิหยังวะ
พอวงเวียนก็ตรง
แล้วโหแต่ลำเพลินไอดอลโชว์หยังวะ หัวใจสาวแต่
เออ หัวใจสาวแต่นั่น หัวใจสาวแต่
บ่
ร้องกับไผ
พ่อกับยายเอมี่
ร้องกับเอมี่บ่ อ๋อ เสียงคืออยู่โทนเดียวกัน
อ้าวมีอะไร
ถ้าเลี้ยวขวามันก็ไปออกบรรทัดออกพัดเหรอเขาออกซ้ายไปเลยตรง พัน พันหอว่าร่วมชัดไปทิ้งพ้อยพันพันพันไปไปฮอด ฮอด ทางก่อนยัง
ป๊าด แนวกิน
สองไฟแดงแล้วมั้ง
แม่นหยังอันนี้
มันก็
อันนี้
ลงอุโมงค์น่ะ
ครีมนวด
บ่ อันนั้นแหม
อุโมงค์หามเชียลงอุโมงค์ก็วน
มันคืออิหยัง
มะขาม
หามเชีย
มะขาม
กินแก้ง่วง
ขามบ๊วย
อุโมงค์ อุโมงค์นั่นเลยอุโมงค์ไอ้วัดในสามแยกทางขอนยางเนี่ยเขาเฮ็ดเป็นอุโมงค์แล้วแต่ก่อนมันแต่ก่อนมันต้องออกซ้ายไปกลับรถเด้
อ้าว
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ด
อันนั้นคือหยังนั่นเล็บ
ลงอุโมงค์ไปแล้วกัน วนซ้ายขึ้นสะพาน
โม่แบบอุบลเลยเนาะ
บอลบอลอุโมงค์ใหญ่ไปนะเฮ็ดอุโมงค์
สวยสวยสวย
เอามันติดเองเลยบ่บ่มีกาวบ่
ถนนเฮ็ดนะ เขาไม่ให้ออกซ้ายไปกลับรถ
มีบ่
บ่
มันหลุดไปแล้ว
ปกติมันเลี้ยวซ้ายไปกลับรถหน้าเทศบาลแล้วนี่ เขาวนเขาลงลอดอุโมงค์ไป วน
ซีนหยัง
ไปเขตนี้มัน
หมู
เดี๋ยวที่เรา
เออเอาไว้หั่นล่ะเสี่ยวขึ้นรถดอก หาเพลงร้องให้ฟังหน่อย
มันมีปั๊มพีทีนึงอ่ะยั่ว เขาต้องเลี้ยวซ้ายนะ
เพลงอะไรนะ
เลี้ยวซ้ายเขาสารคามเขาวันปตทป่ะ
ของไอ้
เลี้ยวซ้ายเจ้าเขาสิรับบัตรหรือว่ารับผมไม่เคย
แคทภรรยาเพลงไหนได้
เขาต้องเลี้ยวซ้ายไปประมาณสัก สองร้อยเมตรนี่แหละ
ใจทศกัณฐ์นี่บ่ได้แม่นบ่
ปั๊มพีทีอ่ะ
ห้องเคยห้องไปแล้ว
วัน
ฮะก็เคยฮ้องมาแล้ว อ่ามีเพลงอะไรอีก
แล้วผมจะเลี้ยวซ้ายไป
เพลงที่ชอบร้องบ่อยๆ ฮะ
มีเขตปลอดคนลวง
เออ
ไม่
เขตปลอดภัย
ถ้ากลัวไม่สะอาดเดี๋ยวแม่ดูดให้เอาไหม
เนี่ยนะแม่ เปิดประตูหนึ่งเข้าไปหน้าเนี่ย
มันเสียงดังอ่ะพ่อ
เสียงอะไรดัง
ได้แล้ว ลองเลย
ลองเลย
มีป้ายปักไว้ตรงรั้วหน้าบ้าน แม้นใครเดินผ่าน เชิญอ่านกันได้ไม่ห่วง ป้ายเขียนเอาไว้เขตปลอดคนลวง
อันนี้ผมบ่กล้าเลี้ยวอ่ะ
เจ้าบ้านยังนอนช้ำสวง
มันเป็นบวกเลยย่านกันชนหน้ากระแทกนะ
ถูกลวงดวงใจ
ผม ที่เดินนายคนก็ดอกแล้วค่อยถอยหลังเขาวัด
เป็นแผล
แล้วค่อยเลี้ยว เขาเลี้ยวขวาไปเลยนี่ผมยันล้อหน้ามันลงหลุมนั่นพอดีเลยก็คน
มีป้ายเขียนไว้ที่เดียวที่นี่ เพราะโดนย่ำยี
แล้วแต่พอสิเลี้ยวบ่เลี้ยวเด้อแต่ผมบ่เลี้ยวแท้ๆแล้วผมต้องเดินหน้าคนถอยหลังเขาวัดก่อน
ถูกชายขยี้ รังแก เพราะหลง
บวกบวกไงเนาะ
วาจาคำว่ารักแท
วันนี้เขาไม่ได้เลี้ยวมานี่ตั้งแต่วันนี้เขาเลียนตรง
้ จึงช้ำแต่กำย่ำแย
เข้าไปในวัดเนาะมันก็เลยบ่เลิกปาน่ใด
เป็นแผลร้าวรานดวงใจ ไป เขียน
เคยเป็นหยังท้ายรถมัน
เอาไว้ใครก็
ท้ายมันสูงกว่าผม
อ่านออก แม้นใครคิดหลอก เชิญออกออกไปให้ไกล
มามามาให้ง่ายฟังดีๆนะ
มันนี้
ขนาดพ่ออาบน้ำเสียงยังดีไหม
ต้อนรับเฉพาะคนที่จริงใจ
คุณน่ะเสียงมัน
ช่วยมารักษาแผลให้
ธรรมดาดื้อกันมันมาดี
ใครก็ได้ที่รักฉันจริง
รถลังมาแล้วเด้อ
หากแม้นมีใครมอบใจรักมัน ไปที่หน้าบ้าน ฉันจะถอดไปโยนทิ้ง มีไหม ชายใดที่ใจรักจริง
เออ
ฉันพร้อมจะมอบทุกสิ่ง รักจริงให้เขาคนเดียว ขอบคุณค่ะจบแล้ว
โอ้โห
คุณเห็นลีแล้วหรือข้าเจ้าขุน
หรือคุณเจ้าขาโอ้ยเนาะ
ที่คุณนำเมื่อหน่อยมา
เออ
บูชาเหนือเมียและลูก
นี่ อันนี้ก็แก้วหนึ่งอีกครับ
เสียงรถด่วนขบวน
ร้องได้บ่เพลงนี้เคยร้องบ่
ได้ได้ฟังดังแล้วใจหาย
ตามมันสูงบ่กันลิบเลยล่ะ
หัวใจ น้องนี้แทบขาด
<laughs>
ตายกินไว้อีหาต่ำเลยอะไรก็ได้อย่างนี้
บ๊วย
สาม
ขามบ๊วย
กินจะค่ำเนี่ยกินจะค่ำเนี่ย
โอ้
คำใหญ่เนาะคำกำง้างเนาะ
เอาเอานี่ไปก่อนนี่
<laughs> แม่ลองกินมังกร
ยัง
ลองกินมังกร
อย่าเอาคืนมาได้ติ
กูกินจนว่ากูลึงแล้ว
คำสมบ่
กูช่วยอยู่
<laughs> มึงเห็นหนังสั่น
มันจะซื้อตายยิบหมดนะ
โอ้ตายยิ้มหมด
เออ
อ่าเฮ็ดหยัง ต่อไป
ไอ้ห่านี่มันควักกูแน่
ต่อไป
มุม
เอาแล้ว
มุมเข้าไปอีก
ควักจนกูจุกมันควักเขาได้บ้างหัน
เอาตีควักบ่เนี่ย
ควักเออควักจนดังกูเจากระเบิงฟ้ามือมันเนี่ยคันมันตีแห้งคันมันตีหัวหลุดเลยข่อยบ้าง
เออ
ออกไปนายไม่ที่ใส่เกือบต้นสูงคุณคนไปยืนเพียงนี่มันหนึ่งแมว
เออเออกูก็ได้เงยมึงนะมัน
ไม่ยังบัดนี้มันเซ็ตลงผมตั้งใส่มงกุฎขึ้น
มึงไอ้ที่
พอดีสุดแขนศอกข่อยพอดีพอดียางวัดโกบอกฮุง
อืม
ถอกใส่นี่แม่กินน้ำ
เอาฝากเอฟซีครับผมพี่น้อง
ถอกใส่นี่กินน้ำแน่
นี่คือน้องปายปายรุจิราครับ เอฟ ซี พี่น้องเป็นกำลังใจหลายหลายครับลงให้พี่น้องเบิ่งเป็นละโพนละโพนละโพนอยากให้กำลังใจน้องปายรุจิรา ติดต่อมาที่เฟซเฟซบุ๊กยังก็
ปลายเพชรบ้านแพงค่ะ
เอ่อปายเพชรบ้านแพงนี่ครับทักทายเข้ามาได้ครับปายเพชรบ้านแพงครับอยากให้มาไล่อยากให้กำลังใจกับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ครับผมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจครับ
ไปกูสมอมซะด้วย
อีกศิลปินน้องใหม่
แน่
อายุสิบหกปี
น้องไม่ก็น้องไปเดี๋ยวนี้
น้องปาย
ไปว่าน้องไม่
มันมาไหมมันบ่ทันได้เกิด มันเป็นนักแสดงหน้าใหม่เออ
จังว่าไม่ฮึกไป หน้าไม่หยังหน้าใหม่ต้น
วิขันไม่มันก็ดำตัวเนาะนานบ่ดำเนี่ยนานนานเป็นตาหักแค่นั้น
แผลใหม่
<laughs> จะบอกให้ลูกให้เต้าจังสั้น
นี่เขาเอ่นว่าผิวสีแทนไง
อยู่อะไรนะ
ผิวสีแทน
แทนยัง
แทนสีขาว
<laughs>
แม่นั่งดีๆใครเป็นแปด
ให้เป็นไกลๆ
เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องเพียงจำนี้ครับผมฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ติดตามช่องหลอดและบน Official ครับผมขอบคุณมากครับ